จ้าวันนี้ป้าแมวก็มานั่งขายอยู่ที่ริมฟุตบาทเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ร้านของพี่กบนะคะ นี่เพชรพันล้านค่ะ อยู่ที่ร้อยร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทนะกระถางนี้ค่ะนี่ค่ะดูดูต้นความสูงของเขานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าค่าจัดส่งต้นแรกบวกห้าสิบต้นต่อไปบวก สิบบาทนะคะ ตามป้าแมวพูดเลยจ้านี่นะคะ เพชรพันล้านร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ ดูดูสีนะคะ ต้นสูงแล้วค่ะ นี่นะคะพี่กบปล่อยปล่อยเซลล์นะคะ ปล่อยเซลล์ให้มีอยู่ที่มีอยู่ห้ากระถางนะคะ ท่านผู้ชมมีอยู่ห้ากระถางนะคะ เพชรพันล้านค่ะ กัดเริ่มกัดสีแล้วก็มีจ้ะเนี่ยสวยๆนะคะ เพชรพันล้านร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ นี่นะคะ ความสูงของเขาเนี่ยนะคะ ดูดูต้นนะคะ มีอยู่ห้ากระถางนะคะพี่กบให้ค่ะร้อยห้าสิบบาทจ้ะแล้วก็มีลูกไม้เนาะลูกไม้เนี่ยค่ะสองร้อยบาท ลูกไม้สวยๆร้านร้านพี่กบนะคะ เนี่ยจ้ะ มีจอมทัพเหลือกระถางหนึ่งสองร้อยบาทพี่กบให้ปล่อยเซลล์วันนี้วันตรุษจีนนะจ๊ะปล่อยให้เลยนี่จ้ะ นี่นะคะ ลูกไม้สวยๆเลยค่ะ วันตรุษจีนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ เนี่ยค่ะ สองร้อยบาทนะจ๊ะต้นไม้ ไม่ไม่ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะสองร้อยบาทจ้ะแล้วมาด้านนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะร้อยห้าสิบบาทสวยมากนะคะ ลูกไม้ค่ะ สวยมากต้นตั้งแม่แล้วค่ะ สวยสวยทุกต้นเลยค่ะเนี่ย สวยค่ะ สวยๆของทั้งนั้นเลย พี่กบปล่อยให้นะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชม แล้วมีต้นไม้สวยๆเดี๋ยวแนะนำให้ค่ะ วันนี้ ไหนขอดูซิพี่กบมีอะไรบ้างในเนี้ย วันนี้ปล่อยเซลล์ให้เลย วันนี้ตรุษจีนเฮงๆรวยๆทุกคน
มี พัดบางแก้วครับ
ถาดบางแก้วเท่าไหร่จ๊ะ
เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้านะคะ ต้นสวยมากจ้ะ
แล้วมีพริกกะเกลือหนึ่งพันครับ
พริกกับเกลือหนึ่งพันนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เนี่ยค่ะ
แล้วก็เศรษฐีเมืองเพชร
เศรษฐีเมืองเพชรเท่าไหร่จ๊ะ
สามพันห้าครับ
สามพันห้านะคะ ตัดด่างแล้ว
แล้วก็พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัว
พรเจ้าสัวอยู่ที่สองพันสอง
สองพันสองนะคะ นี่ค่ะสวยค่ะ
ครับ อันนี้กอเกตแปดพันครับ
เกาะเกร็ดแปดพันนะคะ ด่างแล้วค่ะ ด่างทุกใบเลยเกาะเกร็ด
ครับแล้วก็อันนี้เจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิค่ะ
พันสองครับ
พันสองนะคะ แล้วเหลือต้นนึงเนี่ยค่ะอะไรคะเนี่ย
ไอเศรษฐีเมืองเพชรเหมือนกัน
เศรษฐีเมืองเพชรเหมือนกันเท่าไหร่คะต้นเล็กเนี่ย
ยังเล็กอยู่ตัวนี้สองพันห้า
สองพันห้านะคะท่านผู้ชม แล้วป้าแมวก็มีมงกุฎเพชรเนี่ยค่ะเดี๋ยวเนาะของพี่กบเขาก็สวยค่ะ มงกุฎเพชรใช่ไหมเนี่ยต้นนี้
มีมังคุดเพชรต้นใหญ่ครับห้าร้อย
ต้นใหญ่มีลูกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
ลูกเต็มกอเลย
ลูกเต็มกอเลยห้าร้อยบาทจ้ะ นี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ
ต้นเล็กสามร้อย
ค่ะ ต้นเล็กสามร้อยบาทนะคะ
อันนี้เป็นลูกงามวงวานนั่นเป็นลูกไม้
ลูกไม้ลูกงามวงวานเท่าไหร่คะเนี่ยต้นเนี้ย
สามร้อยครับ
สามร้อยบาท มันจะเหมือนต้นนี้นะคะท่านผู้ชมที่ว่าร้อยห้าสิบบาทเนาะที่ป้าแมวโค้งกับให้ดูคล้ายกันนะคะเนี่ยค่ะร้อยห้าสิบบาทนะมันคล้ายกัน ค่ะ สวยนะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
นี่หงหยกครับร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่คะสองผงหยกร้อยห้าสิบค่ะวันนี้ปล่อยให้
ครับ อันนี้แหลมทอง
แหลมทองยิ่งสวยมากเลยตอนนี้เท่าไหร่คะ
พันครับ
หนึ่งพันบาทจานหนึ่งพันบาทนะคะ
อันนี้สุดปรารถนาสามร้อย
สุปรารถนาสามร้อยจ้ะสีเทพารักษ์
สีเทวรักษ์สองร้อยครับ
สีเทพารักษ์สองร้อยบาทเนาะ
ต้นใหญ่แปดร้อย
ต้นใหญ่แปดร้อยนะคะท่านผู้ชมสวยๆค่ะ
มีดูสิต
ดุสิตธานีเท่าไหร่คะ
พันห้าครับ
พันห้าร้อยบาทนะจ๊ะ
แล้วก็ลูกไม้เหมือนกันตรงนี้ห้าร้อย
ลูกไม้สวยๆค่ะห้าร้อยค่ะ โอ้ยตัวนี้สวยมากอะไรคะเนี่ย
อันนี้ทราบเดชาครับ
สวัสดีค่ะเท่าไหร่คะเนี่ยสองต้นเบ้อเร่อเลย
อันนี้ ต้นห้าร้อยนะครับแต่ว่าถ้าส่งคงจะค่าส่งแพงหน่อยนะต้นใหญ่
อืมกระถางใหญ่ห้าร้อยนะคะท่านผู้ชม
มีลูกแล้วด้วยหัวใหญ่มาก
ค่ะมีลูกแล้วมีหัวพร้อมนะคะเนี่ยค่ะ ป้าแมวถ่ายชัดไหม
สองต้นคู่
สองต้นคู่มีหัวใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะนะคะมีลูกแล้วห้าร้อยบาทนะคะ
ลูกแล้ว
ไม่รวมค่าส่งนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ลูกไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกไม้สามร้อยเหมือนกันนะจุดนี้
ลูกลูกไม้สามร้อยนะคะ ชุดนี้สวยค่ะ
เป็นไม้ด่างครับ
สวยนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ เนี่ยค่ะ อืม ค่ะท่านผู้ชมจ๋า สนใจร้านพี่กบติดต่อมาได้นะคะป้าแมวขอจบไลฟ์ไปที่เพชรพันล้านนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยๆค่ะ นี่นะคะ ร้านพี่กบพี่กบบอกเบอร์โทรหน่อยจ้า
ศูนย์แปดห้าครับ
จ้า
ห้าเก้าแปด
จ้า
สี่สามเก้าสองครับ
จ้า ของร้านพี่กบนะคะ ถามพี่กบได้จ้าสวัสดีจ้า